สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมเชฟต๊ะคือเก่าครับ มื้อนี้เชฟต๊ะสิพาพี่น้องมายามตุ้ม แล้วก็ขวดน้ำใส่เบ็ดไว้มื้อคืนครับ ขวดน้ำใส่ไว้มื้อคืนเก้าหลังครับพี่น้อง ส่วนตุ้มเนี่ยผมใส่ไว้สองมื้อครับ <laughs> กำลังมีเวลามายามครับ บรรยากาศตี 5 ครับนี่ ตี 5:40 ครับ เกือบสิแจ้งแล้วครับ ปลาโคกคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องลงไปสดๆ เลยครับ อู้ ครับ โอ้ย ลง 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 ครับ บรรยากาศสดๆ ครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่ครับ โอ้ พี่น้อง หลังนี่ถืกอยู่ครับ แต่เป็นลูกเอี่ยนครับ ลูกเอี่ยนน้อย บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่หลังที่สาม ปลาโคกครับ อู้ ไปนำกันเลยครับ อู้ ปลาโคกอะ โคกเลยครับ ไปโคกเลย สิมีโตบ่ ตุ้มผมเสียใส่เนาะบัดนี้ แป๊บนึงนะครับ ครับพี่น้องผม ตุ้มใส่ในนี่สามหลังครับ ถืกเขาลักไปหลังหนึ่งครับ หาบ่พ้อครับ เห็นเขามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง แต่ว่าหลังที่สองได้มาสองตัวครับ ตัวน้อย ไป ครับพี่น้องครับ กะนี่ก็สิพาไปยามขวดน้ำครับ ผิดแต่ว่าตุ้มผมนั่นติครับ ใส่ไว้ในหั่นหนองเดียวสามหลังครับ พอดีมันมีเขามาใส่เบ็ดนะครับ เห็นฮอยว่าแล้วหมุนอุ่ยปุ้ยไว้ฮอยมันครับ เราไปยามตุ้มหลังที่สามน่ะ เสียครับ ถืกลักครับพี่น้อง โอ้ย เสียดาย บ่ได้เสียดายเอี่ยนหรอกครับ เสียดายตุ้มครับ เอี่ยนหาได้เรื่อยๆ ตุ้มก็หาได้เรื่อยๆ แต่เสียดายตุ้มครับ อาวุธหากินครับพี่น้อง นะครับ ย่างครับบรรยากาศทุ่งนาครับ อันนี้มาใส่ไว้มื้อคืนครับ เก้าหลัง แต่ตุ้มนั่นใส่ไว้สองมื้อครับ พอแต่มีเวลามายาม แต่ว่าก็มีหมาคือผมว่าเมื่อคืน แต่มันอยู่คนละฝั่งครับ บ่เป็นหยังครับ นี่ครับ ทางก็มีแต่ขี้ตมครับพี่น้อง เอารถเข้ามานี่เรียบร้อยนะนี่ ไปบ่ได้แท้ ติดหล่มแท้ครับ ครับ ทุ่งนาครับ ผู้ใดมักหานกไปตามมาหาเลยครับ นกตุงนกหยังครับ แต่มันฮ้องอยู่ยามแลงๆ ระยะหาปลาไหลครับ เจ้าที่ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม หมาเห่าครับ โอ้ ย่างมาไกลอยู่เด้อครับ เพื่อสิได้หลังแรกที่ผมใส่ไว้ แหม บัดนี้ผมลืมเอาถุงยางมาบัดนี้ ถุงใส่ขวดผมสิได้บ่หอบบ่ มาเมื่อคืนครับ มาผู้เดียวครับ ใส่เมื่อคืนผู้เดียวโดดๆ เลย นี่ก็เฮ็ด กลับไปนี่ก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อเด้อครับนี่ มาเช้าๆ ครับ บ่ค่อยมีวันหยุดหรอกครับ หาเวลาจั่งซี้ครับ มาอัดให้พี่น้องเบิ่ง ก็ฝากติดตามนะครับ ว่าสิเฮ็ดช่องยูทูบใหม่ครับ ลงเล่นติ๊กต็อก เพิ่นก็มักเบิ่งหลายอยู่ครับพี่น้อง เอ้า หลังแรกผมเตลิดมาแล้วครับ เอ้า เว้าไปเว้ามาคุยเพลิน เตลิดหลังแรกเพื่อพี่น้อง โอ้ <laughs> เตลิดหลังแรกเสย จำได้อยู่ เอ้า ผมหลงว่ะ ผมใส่อยู่ไสวะหลังแรกวะ เดี๋ยวเด้อ พาย่างหาก่อนครับ หลังแรกอยู่ใดวะครับ หลงหลังแรกครับ บ่น่าสิแม่นดอก น่าสิอยู่ข้างหน้าพุ้นล่ะครับ นี่ป่าผักบุ้งเมื่อคืน ส่องเบิ่ง จำได้ว่าใส่อยู่แถวๆ นี้นะ บ่น่าสิแม่นหรอกครับ โอ้ นี่ครับ ต้นมะพร้าวนี่ครับ โอ้ จำเหง้ามะพร้าวก็บ่ได้ หลังนี้บ่มีโตครับพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่าอยู่ ไปครับ ถิ่มอันนี้แล้วครับ จะพยายามขวดที่สองต่อ นี่ครับพี่น้อง ขวดที่สามกะแห้วคือเก่าครับ <laughs> โอ้ย เป็นตาได้กินมาเนาะครับ ขวดที่สี่ สิมีโตบ่ บ่แม่นเขาหากินเบิดแล้วบ่ เอ้า อีหลี อันกินนี่มันบักหอยกินหรือกะปูกินนะครับ แบบนี้ หล่อนสู่หลังครับ น่าสิเป็นกะปูกินบ่จักครับ หล่อนสู่หลังเอาโลด ไปครับ โอ้ สิหมานบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> สิหมานบ่มื้อนี้ คือบ่มีวี่แววเลยครับ เอาครับตัวนี้ วู้ มีโตครับพี่น้อง <laughs> เชฟตะมาแล้วครับ บ่แห้วแล้วครับ เชฟตะบ่แห้วแล้วครับ ไซส์ใหญ่คือกันครับ โอ้โห หมานครับพี่น้อง หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว เฮ้ย ใส่หน้าฮูเลยครับ ดองๆ แดงๆ ครับ เดี๋ยวเชฟตะพันเชือกไว้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เชฟตะสิได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ วิถีอีสานของเชฟตะครับ ยามเช้าก็ไปปรุงลาบครับ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกินครับ ขายครับ แจ่วฮ้อนครับ นี่ครับ หลังที่สี่หรือห้าวะ หนึ่ง สอง หลังที่สี่ หมานอยู่ครับ ครับพี่น้องผมนี่ครับ เดี๋ยวผมสิวางไว้นี่แหละเดี๋ยวผมสิไปยามต่อไปครับ พี่น้องครับ มันเป็นหลังที่สี่ครับมันหลังที่ห้าครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหลังที่ห้ามีตัวครับพี่น้อง ไปครับ ไปยามต่อไปครับ เดี๋ยวอีกสี่หลังครับ สี่หลังสี่หมานมาครับมันนี่จะได้ทำเมนูมาครับ โอ้เดี๋ยวครับ ตั้งกล้องครับ อ้าวพี่น้องหลังนี้ดึงอยู่แล้วครับสิมีตัวปะ โอ้ มีตัวครับตัวนี้ครับ ว้าวมาแล้วครับ นี่ เอา โอ้ มันหันติดปลาดุกครับ โอ้ยหลุดหลุดหลุดดึงแห้งโพด ตายตาย ติดปลาดุกก็ว่าจะทายพี่น้องเบิ่งครับโอ้ตายที่ว่าแต่เอียนตัวใหญ่ แสดงว่าอยู่นี่มีปลาครับปลาหลายเดี๋ยว รอบหน้าผมจะใส่เบ็ด หลังที่หกครับติดปลาดุกว่าหันนี่ครับโอ้เสียดายว่าจะทายพี่น้องเบิ่ง เอา โอ้ หลังนี้ก็บ่ถือครับ สิหมานตัวเดียวนี่บ่ครับพี่น้อง เสียดายแต่ปลาดุกว่าหัน <laughs> มันบ่ถือ หลุดเร็วแห่งมาแต่มันสิอยู่คือเอียนบ่แม่นตัวนี้ มันกัดปากมันเนาะดึงหญ้าขึ้นมันละหลุดปืดหลุดไป อาจจะเป็นหลังสุดท้ายครับหลังตก ไป เดี๋ยวเขาคอยจังมาแก้มือไหมครับคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะมือครับ เดี๋ยวให้สักหลังมาหกเจ็ดแปดเก้าแม่นอยู่ เก้าหลัง อันนี้เบ็ด โอ้ย เหยื่อหล่อนครับ เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง น่าจะเป็นบักหอยกับกระปูแล้วครับกินแบบนี้ ส่งดึงเสือกอยู่ ไปครับต่อกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ย วิวก็งามอยู่ครับพี่น้อง วิวงามอยู่ครับ วิวงามอยู่ เช้าๆ พู้นนกครับ บินอยู่พุ้นล่ะ นกหลายครับ อันนี้ก็บ่ถืกครับ สิหมานตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้ นี่กะล่อนครับพี่น้อง อันนี้หมานตัวเดียวครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าก็ยังบ่พลาดครับ ก็ยังมีตัวพอได้หากินอยู่ครับ ใส่พอดีผัดครับ ถือว่าบ่ฟาวครับมื้อนี้ครับ พอได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างกลับบ้านนะครับ ไปหาอาบน้ำเฮ็ดงานครับบัดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิได้มาอัดให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิเล่นหมายเก่าหรือหาหมายใหม่ครับ น่าสิเอาหมายเก่าครับ ไปครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมสิได้มาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศลูกทุ่งแบบบ้านๆ วิถีอีสานของเชฟต๊ะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปรถกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับมื้อนี้ครับ ในตุ่ม ใกล้ๆ ครับ ในตุ่มนี่มีตัวน้อยกับตัวใหญ่ครับ มันมีตัวน้อยตัวเดียวครับ เห็นมันติดของตัวหนึ่งครับ อันนี้สองตัวครับ ตัวใหญ่กับตัวน้อย แล้วติดเบ็ดตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่งามๆ ครับ พอผัดอยู่ครับ ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เชฟต๊ะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้เชฟต๊ะก็ขอกราบสวัสดีครับ ครับผม